อันเนี้ยพาไปดูที่บึงกาฬหน่อยละกัน
อืม
บึงกาฬเนี่ยตอนนี้น้ำตกทุกแห่งปิดหมดเลยนะที่ภูวัว
เออ
อ๋อ
คือน้ำมันหลากลงมาค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่อ่ะขนาดหนีขึ้นที่สูงแล้วอุ้ย
โอ้โฮดู
ยังไปติดค้างอยู่บนนั้นเลย
อา
ดูกันหน่อยค่ะที่เห็นแบบนี้นี่น้ำตกเขาปิดเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาภูวัวลงมาที่น้ำตกถ้ำพระที่ตำบลโศกกาบอำเภอเซกาของบึงกาฬนะคะนักท่องเที่ยวเองก็ตรงนี้ตายขึ้นที่สูงแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยบางส่วนก็ไปติดอยู่ที่โขดหินกลางน้ำตกเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
โอ้เจ้าหน้าที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวเนี่ยนะคะมีการออกหนังสือประกาศเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวเรื่องการปิดการเข้าศึกษาธรรมชาติแล้วก็การท่องเที่ยวในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ ครับ
สถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยมันมีพายุไงฝนตกหนักแล้วตกต่อเนื่องด้วยในพื้นที่ของป่าภูวัวเนี่ยแหละส่งผลให้ระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นเร็วน้ำป่าไหลหลากแล้วแหล่งศึกษาธรรมชาติในภูวัวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะถ้าเกิดว่ายังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาธรรมชาติให้เข้ามาเที่ยวชมวิวชมความงามมันส่งผลเสียมากกว่าผลดีไงจะเกิด
ครับ
อืม
อันตรายกับนักท่องเที่ยวดังนั้นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวเนี่ยนะคะก็เลยประกาศปิดไม่ให้เข้ามาศึกษาธรรมชาติไม่ให้มาเที่ยวมีที่ไหนบ้างน้ำตกถ้ำพระน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกถ้ำฝุ่นน้ำตกตาดนกเขียนตั้งแต่วันที่สองสิงหาเป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติดังนั้นคุณผู้ชมวันนี้วันนี้วันที่สามถูกไหม
ครับ ครับ
ครับ
ปิดต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์แล้วก็รอฟังประกาศจากเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งด้วยเ
เออ
ครับ
ห็นไหมนักท่องเที่ยวหนีขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปติดอยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่ขึ้นไปก็ต้องไปช่วยเหลือนะคะ
ครับ คุณ